พี่น้องครับแต่ในระหว่างที่เดินประกาศคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งหลังๆนี่ผมชักไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าบ้านเมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นแน่นอกจากคนละครึ่งเดี๋ยวนี้เราเจอวันละเครนด้วยครับเครนที่สีคิ้วเครนที่พระรามสองเป็นเรื่องน่าเศร้าเป็นเรื่องเจ็บปวดที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์เพียงเดินทางไม่ได้รู้อิโนอิเนอะไรต้องมาบาดเจ็บต้องมาสูญเสียเรื่องนี้ไม่ใช่การเมืองครับไม่ใช่เรื่องหาเรื่องโจมตีกันแต่รัฐบาลท่านต้องรับผิดชอบรัฐบาลต้องมีมาตรการเด็ดขาดในการแก้ปัญหาในการจัดการไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกใครบกพร่องต้องดำเนินการอย่าได้ละเว้นรัฐบาลที่แล้วนายกแพทองธารเกิดแผ่นดินไหวตึกสตง.ถล่มเดี๋ยวนี้ผู้บริหารบริษัทที่เกี่ยวข้องอยู่ในเรือนจำยังไม่ได้ออกมาเลยพี่น้องแต่ว่าเวลานี้รัฐบาลนายกอนุทินท่านมีหน้าที่ท่านก็ต้องทำไปไม่มีใครไปหาเศษหาเลยกับท่านหรอกครับที่ผมต้องพูดเพราะว่านั่งดูข่าวมาในรถเนี่ยท่านบอกว่ารำคาญนักข่าวถามโน่นถามนี่รำคาญโซเชียลมีเดียไปขุดค้นที่มาของการจ้างงานโน่นนั่นนี่นายกอย่ารำคาญประชาชนเมื่อใดก็ตามที่นายกรำคาญประชาชนได้โปรดรู้ว่าประชาชนโคตรรำคาญนายกเหมือนกันมันใช้คำว่ารำคาญกับประชาชนไม่ได้นะครับและไม่รู้ท่านจะรำคาญเรื่องอะไรกันดีเพราะผมดูข่าวในทีวีดูข่าวในโซเชียลคนเขาก็ไปขุดมาสิครับพอเกิดเหตุทั้งสองโครงการเห็นว่าอย่างนั้นนะทั้งที่สีคิ้วทั้งที่พระรามสองบังเอิญจะยังไงก็ไม่ทราบผู้รับเหมาเจ้าเดียวกันจัดจ้างในยุครัฐมนตรีเดียวกันชื่อศักดิ์สยามชิดชอบเข้าไปอีกครับผมไม่ได้กล่าวหาใครนะครับแต่เล่าความจริงตามข่าวที่มาดังนั้นช่วงนี้นอกจากเจอวันละเครนแล้วหันไปอีกพักหนึ่งเจอวันละเทา ณัฐวุฒิใสเกื้อผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยรายงานตัวครับ ที่จริงผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยต้องมีอีกคนหนึ่งแต่มาไม่ได้ชื่อทักษิณชินวัตร เลยส่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนพานทองแท้ชินวัตรมาเป็นกำลังใจพี่น้องด้วยครับ วันนี้ เราเจอกันในวาระโอกาสอันดี เป็นวันครู ทุกคนทั้งหลายผ่านการเรียนรู้มีครูของตัวเองก็ถือว่าพบกันในวันมงคลแต่วันครูปีนี้อึดอัดหน่อยหวยไม่ออก แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล แม้ว่าวันครูปีนี้หวยไม่ออกแต่ผมจะบอกหวยพี่น้องฟังดีๆ งวดนี้เลขที่ออกเต็งเต็งเบอร์ 9 เบอร์9แต่9เบอร์เดียวไม่พอ9เนี่ยเป็นเบอร์พรรคเพื่อไทย แต่เบอร์เขตเนี่ย จะย้ำยังไงแล้วมันตั้ง8เขต เอาเป็นว่าใบสีเขียวเนี่ย เจอเพื่อไทยเบอร์อะไรในเขตของท่านก็กาลงไปเที่ยวนี้ต้องตัดสินใจเด็ดขาดกาเพื่อไทยทั้ง2ใบ ยกจังหวัดสมุทรปราการ ใครตัดสินใจเด็ดขาดว่ากาเพื่อไทย2ใบแน่นอนขอเสียงดังๆดังๆ คราวที่แล้วเลือกตั้งปี66ผมมาปราศัยริมแม่น้ำก็เฮดังกันขนาดเนี้ย แต่ทำไมเพื่อไทยหายไป คราวที่แล้วเนี่ย เข้าใจว่าออกจากบ้านก็จำไว้อย่างดีเพื่อไทยเพื่อไทยจังหวะที่จะก้มลงกาลมพัดมาเลือดตกหัวกาฉลับ เลยไปเบอร์อื่น คราวนี้เอาใหม่พี่น้อง ตั้งหลักกันใหม่ เลือกเพื่อไทยเพราะพรรคนี้เป็นพรรคเดียวที่เดินหน้ามาด้วยนโยบาย เลือกเพื่อไทยเพราะผมยืนยันว่าพรรคนี้พรรคเดียวที่มีนโยบายแล้วทำได้จริงทำมาได้แล้วตลอด20 กว่าปี ตั้งแต่ปี 2544 จนถึงปีปัจจุบันนโยบายของเพื่อไทยยังอยู่ในใจประชาชนตลอดมา จำ30 บาทรักษาทุกโรคได้ไหมครับ จำกองทุนหมู่บ้านได้ไหม จำผลงานปราบยาเสพติดเด็ดขาดได้ไหม ก็จำได้ทั้งหมดแล้วทำไมไม่เลือกเพื่อไทยคราวก่อน เลือกแล้วแต่คะแนนไม่พอ คราวนี้ขอเพิ่มก็เข้าเส้นชัยแล้วครับ คราวที่แล้วเนี่ยผมถามคนสมุทรปราการแต่กี้เดินเดินมา ว่าคราวที่แล้วเนี่ยเขาเลือกกันยังไง พี่น้องบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยบางคนนะครับบางคนกาลงไปเนี่ยผู้แทนก็ไม่รู้จักนะครับ ผู้แทนก็ไม่เคยเห็นหน้าแต่กาถามว่าทำไมกากระแสกระแส มาตามกระแส แล้วถามว่าเป็นยังไงกาไปแล้ว2 ปีกว่าๆบอกว่าเสมอต้นเสมอปลายวันที่กาก็ไม่เคยเห็นหน้าวันนี้เลือกใหม่ก็ยังไม่เห็นหน้า แต่พรรคเพื่อไทย วันที่ได้เป็นผู้แทนก็ทำงานให้ท่านเห็น วันที่ไม่ได้เป็นผู้แทนก็ยังเห็นหน้าเห็นตาอยู่ในพื้นที่ เพราะพรรคการเมืองนี้ตีนติดดินอยู่กับประชาชน ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมวัฒนธรรมร่วมวิถีชีวิตและร่วมแบกรับปัญหา หลักคิดในทางนโยบายของพรรคเพื่อไทย คือต้องหยิบยื่นโอกาสให้ประชาชน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสนี่คือปรัชญาในทางนโยบาย ดังนั้นดูได้เลยนะครับ นโยบายของเพื่อไทยคือนโยบายที่มอบโอกาสให้พี่น้อง30 บาทรักษาทุกโรคมอบโอกาสในการรักษาชีวิตให้กับพี่น้องแม้ว่ายากจนก็ยังมีเงินหาหมอรักษาชีวิตได้ กองทุนหมู่บ้านละล้าน มอบโอกาสให้พี่น้องเข้าถึงแหล่งทุนในชุมชนตั้งเนื้อตั้งตัวได้ มาวันนี้นโยบายแก้หนี้ ใครเป็นหนี้ยกมือ ไม่น่าเชื่อครับ ผมนึกว่ามีแต่เศรษฐีปากน้ำมีคนเป็นหนี้เหมือนกันนะครับ เพื่อไทยมาจะแก้หนี้ หนี้นอกระบบจะให้กู้เงินดอกเบี้ยต่ำเอาไปคนละ 50,000 ไปแก้หนี้นอกระบบก่อน คนสูงอายุเกิน60 ปีขึ้นไปถ้าเป็นหนี้ธนาคารรัฐไม่เกิน 100,000 บาทเพื่อไทยจัดให้ไม่ต้องจ่ายเป็นอิสรภาพทางเศรษฐกิจทันที นี่คือโอกาส นี่คือสิ่งที่พี่น้องจับต้องได้ แล้วอีกหลายๆนโยบายที่เป็นการยื่นโอกาสให้ประชาชน พรรคการเมืองอื่นเขาก็ยื่นโอกาสเหมือนกันละครับเช่นพรรคสีส้มเขาก็ยื่นโอกาสโดยยื่นโอกาสการเป็นรัฐบาลให้อนุทิน มี150ที่นั่ง ไปทำ MOU ประธานโทษไปทำ MOA เลือกอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งที่อนุทินมีเพียง70ที่นั่ง แล้วเข้าไปนั่งเป็นเก้าอี้นายกจนถึงวันนี้ ถามว่า สมการแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นไหมในการเมืองไทยไม่เคยเกิดไม่เคยมี แต่อยู่ๆมีขึ้นมา พอมีขึ้นมา อนุทินชาญวีรกูลและพรรคภูมิใจไทยจึงถูกหวยครับ ถูกหวยสีส้ม พูดได้ว่าชีวิตทางการเมืองของคุณอนุทินไม่เคยมีใครหยิบยื่นโอกาสให้เท่ากับพรรคสีส้มให้มาก่อนไม่มีใครให้อนุทินได้มากกว่านี้อีกแล้วครับท่านที่เคารพ แต่พอได้ไปแล้ว ทำงานทำการ ต้องตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชนหรือไม่ผมว่าเรื่องนี้ยังมีปัญหาอยู่ ก็เห็นเข้ามาอยู่2 เดือนกว่าๆโฆษณาอยู่เรื่องเดียวครับไปไหนมาไหนก็คนละครึ่ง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  ก็พูดอยู่แต่เท่านั้นนะ อ้าวเราก็รู้ละว่าพี่น้องชอบคนละครึ่งรู้ชอบหรือไม่ชอบ บอกได้ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลให้มากกว่าครึ่งเพื่อไทยเป็นรัฐบาลรัฐจ่าย70พี่น้องจ่ายแค่ 30% ให้ได้มากกว่า พี่น้องครับ แต่ในระหว่างที่เดินประกาศคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง หลังๆนี่ผมชักไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าบ้านเมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นแน่ นอกจากคนละครึ่ง เดี๋ยวนี้เราเจอวันละเครนด้วยครับ เครนที่สีคิ้ว เครนที่พระรามสอง เป็นเรื่องน่าเศร้าเป็นเรื่องเจ็บปวด ที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์เพียงเดินทางไม่ได้รู้อิโนอิเนอะไรต้องมาบาดเจ็บต้องมาสูญเสีย เรื่องนี้ไม่ใช่การเมืองครับไม่ใช่เรื่องหาเรื่องโจมตีกันแต่รัฐบาลท่านต้องรับผิดชอบ รัฐบาลต้องมีมาตรการเด็ดขาดในการแก้ปัญหาในการจัดการไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกใครบกพร่องต้องดำเนินการอย่าได้ละเว้น รัฐบาลที่แล้วนายกแพทองธารเกิดแผ่นดินไหวตึกสตง.ถล่มเดี๋ยวนี้ผู้บริหารบริษัทที่เกี่ยวข้องอยู่ในเรือนจำยังไม่ได้ออกมาเลยพี่น้อง แต่ว่าเวลานี้ รัฐบาลนายกอนุทินท่านมีหน้าที่ท่านก็ต้องทำไปไม่มีใครไปหาเศษหาเลยกับท่านหรอกครับ ที่ผมต้องพูดเพราะว่านั่งดูข่าวมาในรถเนี่ย ท่านบอกว่ารำคาญ นักข่าวถามโน่นถามนี่ รำคาญโซเชียลมีเดียไปขุดค้นที่มาของการจ้างงานโน่นนั่นนี่นายกอย่ารำคาญประชาชน เมื่อใดก็ตามที่นายกรำคาญประชาชนได้โปรดรู้ว่าประชาชนโคตรรำคาญนายกเหมือนกัน มันใช้คำว่ารำคาญกับประชาชนไม่ได้นะครับ แล้วไม่รู้ท่านจะรำคาญเรื่องอะไรกันดี เพราะผมดูข่าวในทีวีดูข่าวในโซเชียลคนเขาก็ไปขุดมาสิครับพอเกิดเหตุทั้งสองโครงการเห็นว่าอย่างนั้นนะ ทั้งที่สีคิ้วทั้งที่พระรามสอง บังเอิญจะยังไงก็ไม่ทราบผู้รับเหมาเจ้าเดียวกันจัดจ้างในยุครัฐมนตรีเดียวกันชื่อศักดิ์สยามชิดชอบเข้าไปอีกครับ ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะครับแต่เล่าความจริงตามข่าวที่มา ดังนั้นช่วงนี้ นอกจากเจอวันละเครนแล้วหันไปอีกพักหนึ่งเจอวันละเทา บอกว่ามีเราไม่มีเทามีเราไม่มีเทาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพื่อไทยก็เห็นด้วย สีดำสีเทาเราไม่เอา ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายใครทำผิดกฎหมายต้องถูกดำเนินคดีอันนี้นะตรงกัน แต่พออีกพักหนึ่งประกาศทุกวันมีเราไม่มีเทามีเราไม่มีเทาตำรวจได้ยินเข้าเลยสนองนโยบายเข้าไปจับเสียสองเทาแล้วครับ ทีนี้ก็เริ่มยุ่งเริ่มงง เพราะว่าตอนแรกที่ท่านมาเนี่ย ท่านบอกว่าของท่านในการเมืองใหม่ ไอ้พรรคการเมืองที่อยู่เดิมเนี่ยพวกนี้การเมืองเก่าเก่าเก่าของเขาใหม่ใหม่ใหม่ไม่เหมือนกันนะครับการเมืองใหม่กับการเมืองเก่า พอโดนจับสีเทาคนถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหันมาชี้พรรคอื่นก็เหมือนกันนะเอ้าตกลงเหมือนหรือไม่เหมือนวะ ทีแรกบอกไม่เหมือนทีอย่างนี้บอกเหมือนเอาเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับไม่ใช่มาหาเรื่องโจมตีกันอีกแต่ผมเพียงจะบอกว่า พรรคการเมืองคือองค์กรทางการเมือง ผู้ขับเคลื่อนพรรคการเมืองคือมนุษย์ นี่มนุษย์ทั้งนั้นนะครับเนี่ย ไม่มีใครเป็นเทพเทวดาวิเศษมาจากไหนและทุกพรรคการเมืองเมื่อประกอบโดยมนุษย์ มันมีคนทุกประเภท มีรักมีโลภมีโกรธมีหลงปกติ อย่าได้ไปบอกว่า พรรคไหนจะเด่นล้ำสูงค่าไปกว่าใดเลยครับ ที่บริสุทธิ์ ที่มั่นคงที่สุดคือประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเขาจะตัดสินเอง เขาจะลงคะแนนให้เราเห็นเองว่าเขามองแล้วเขาเลือกพรรคการเมืองไหน เลือกนักการเมืองคนไหน เพื่อไทยวันนี้ลงสนามถูกใครต่อใครเขาค่อนแคะอีกว่าแหมมีพวกบ้านใหญ่ เอะอะก็บ้านใหญ่ พี่น้องครับชาวสมุทรปราการที่เคารพ สำหรับพี่น้องชาวสมุทรปราการเนี่ยอย่าไปคิดเรื่องบ้านเล็กบ้านใหญ่เลยครับให้คิดว่าสมุทรปราการบ้านเรา บ้านเราเราเลือกเพื่อบ้านเรา เลือกคนที่เราใกล้ชิด เลือกคนที่เราคุ้นเคยและเลือกคนที่เรามั่นใจสัมผัสได้เลือกคนบ้านเราก็เพื่อบ้านเราสมุทรปราการนี่แหละครับ แล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกลของพี่น้อง เพื่อไทยเนี่ยเคยได้คะแนนสมุทรปราการ ยกจังหวัดมาหลายสมัย ดังนั้นสำหรับคนสมุทรปราการ ที่นี่คือบ้านเราสำหรับพรรคเพื่อไทยปากน้ำสมุทรปราการก็เป็นบ้านของเราเหมือนกัน ตั้งแต่ยุคนายกทักษิณครับ สมุทรปราการเนี่ย กาเพื่อไทยมาตลอด สมัยหนึ่งสมัยใดไม่ได้กาไม่ได้โกรธไม่ได้ว่ากันเพราะถือว่า นั่นคือการตัดสินใจของท่านในแต่ละสถานการณ์ แต่สถานการณ์นี้ ต้องรวมใจกันให้มั่นแล้วครับ เพราะเขาบอกว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้เป็นสามก๊กสามสี นี่สีแดง ที่เป็นรัฐบาลสีน้ำเงิน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย สีน้ำเงินเขาเรียกฝ่ายค้ำสีส้มนี่ผมไม่ได้เรียกเองนะผมเรียกตามอนุทิน อนุทินเรียกอย่างนั้น ทีนี้ปัญหาก็คือสีส้มกับสีน้ำเงินเขาทำ MOA แล้วเขาต้มกัน สีน้ำเงินก็เลยประธานโทษสีส้ม ก็เลยประกาศ ว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้หัวเด็ดตีนขาดยังไง จะไม่ยกมือให้สีน้ำเงินเป็นนายกเด็ดขาด ไม่ต้องบอกหรอกครับผมรู้อยู่แล้วโดนต้มขนาดนั้นยังยกให้เขาอีกก็เหลือเกินแล้ววะ แต่พอเขาถามว่า ถ้าเผื่อว่าสีส้มได้ที่หนึ่งเนี่ย จะเอาน้ำเงินมาร่วมรัฐบาลไหมไม่ได้ปฏิเสธนะครับ ยังอาลัยอาวรณ์ บอกว่าต้องมาคุยกันก่อนถ้ารับนโยบายกันได้ก็ว่ากันไป ปล่อยเรื่อง MOA ไว้ข้างหลังเถอะครับ มองไปข้างหน้าดีกว่า มองไปเรื่องนโยบายมองไปเรื่องผลงานที่ผ่านมาและมองไปเรื่ององคาพยพที่ทำงานได้จริงเพื่อไทยพร้อมแล้ว ไม่ใช่เพิ่งพร้อมวันนี้พร้อมมาตั้งนานแล้ว เลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟไม่เกิน3 บาท 70 สตางค์แน่นอน เลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายภายใน3 เดือน ทำเกือบเสร็จแล้วพี่น้อง ถ้าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ได้ใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน แต่ว่ารัฐบาลเปลี่ยนไงครับพรรคนี้นะอาภัพ สีน้ำเงินนี่ไม่รู้ไปโชคดีอะไรมา อยู่ๆเขาก็แบกเป็นนายกแต่พรรคนี้เป็นนายกแต่ถูกปลดประจำล่าสุดนี่ถูกปลดนายกปีละคน แต่ก็ยังยืนหยัด ยังเดินเข้าหาประชาชน พรรคการเมืองที่โดนแบบเพื่อไทยเนี่ย ถ้าไม่มีผลงาน ถ้าไม่มีนโยบายที่ผูกพันกับประชาชนเนี่ยเจ๊งไปนานแล้วครับ แต่นี่ยืนได้เพราะประชาชนทำได้ว่าจำได้ว่าพรรคการเมืองเนี้ยมันทำงานให้ ว่าพรรคการเมืองเนี้ยมันเดินด้วยนโยบาย ดังนั้นเท่าที่ประกาศไปยังไม่พอประกาศต่อ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล คนไม่มีบ้านฟังทางนี้บ้านเพื่อคนไทยจ่ายเดือนละ 4,000 เข้าอยู่ได้ทันทีไม่มีดาว เอาหรือไม่เอา เอาหรือไม่เอา ถ้าเอากาพรรคไหน กาพรรคไหน เพื่อไทยเบอร์อะไร เพื่อไทยเบอร์อะไร ใครกาเพื่อไทย2 ใบยกจังหวัดแน่นอนขอเสียงดังๆวันนี้ นายกทักษิณยังอยู่ในเรือนจำวันเด็กที่ผ่านมาพานทองแท้ชินวัตรพาน้องๆลูกหลานเข้าไปเยี่ยม นายกทักษิณ หาซื้อขนมเท่าที่มีขายในเรือนจำ เลี้ยงหลานให้หลานกิน อยู่จนครบเวลาที่เขาอนุญาตหลานจะกลับมาชวนตากลับบ้านด้วย ท่านก็ไม่มีคำที่จะอธิบายไม่มีคำที่จะพูดจากับหลานแต่ฝากคำมา ฝากลูกชายมา ว่าหัวใจยังเหมือนเดิมวันไหนมีอิสรภาพจะมาคารวะพี่น้องสมุทรปราการ และวันนี้ส่งกำลังใจให้ได้ยินไปถึงคลองเปรมพานทองแท้ชินวัตรลุกขึ้นรับกำลังใจจากคนสมุทรปราการหน่อย ดังอีก ดังอีก แม่ อยากให้กาสักทุ่มครึ่งคืนนี้ พี่น้องที่เคารพ ถ้าเพื่อไทยได้ที่หนึ่ง นายกรัฐมนตรีมีคนเดียวชื่อเดียวได้ที่หนึ่งไม่มีทางยกให้คนอื่นนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์อย่างแน่นอน